ผมได้ยินข่าวจากผู้จัดการว่าบางร้าน บางคน cancel โต๊ะออกไป บางร้านเริ่ม cancel งาน ผมไม่คิดว่าวันนี้จะมีคนดูด้วยซ้ำเชื่อป่ะ
เป็นประเด็นร้อนที่มาแรงสุดๆในตอนนี้นะคะสำหรับเรื่องราวของนักร้องเสียงนุ่มหนุ่มกะลาหลังโดนโยงว่าเป็นคนในข่าวนักร้องหนุ่มนะคะมีเมียน้อยก่อนที่จะมีข้อมูลว่าฝั่งภรรยาพร้อมหย่าและจะฟ้องสาวมือที่สามส่วนฝ่ายชายเองนะคะก็ออกมาเปิดใจว่าแยกกันอยู่กับภรรยามาสองปีแล้วและมีคุยเรื่องหย่ากันซึ่งกลายเป็นเรื่องราวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากในสังคมค่ะต่อมาในช่วงกลางดึกนะคะหนุ่มกะลาก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงอีกครั้งในเพจหนุ่มกะลาถึงประเด็นนี้นะคะโดยระบุว่าจากที่ผมได้ไลฟ์สดเมื่อวานสิ่งที่ผมพูดออกไปซึ่งอาจเป็นเพราะผมเนี่ยพูดไม่ชัดเจนและผมไม่ได้อธิบายให้ฟังแบบละเอียดดังนั้นผมจึงขอใช้พื้นที่ณตรงนี้อธิบายเพิ่มเติมครับหนึ่งเรื่องการขอโทษผมได้ขอโทษคุณจูนภรรยาผมเป็นการส่วนตัวแล้วและด้วยความประหม่ามากๆตอนไลฟ์เมื่อวานเนี่ยผมจึงไม่ได้พูดออกไปแต่ถึงอย่างไรก็ตามผมขอใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อขอโทษจูนอีกครั้งว่าผมขอโทษจูนจากใจขอโทษจริงๆครับสอง ส่วนคำว่าหย่าที่พูดเมื่อคืนไม่ได้หมายความว่าผมเลือกคนอื่นหรือจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนที่เป็นประเด็นในข่าวส่วนในรายละเอียดข้อตกลงต่างๆรวมถึงเรื่องหย่าคือได้คุยกันในเงื่อนไขต่างๆแล้วแต่ผมขอให้จูนเป็นคนตัดสินใจตามแต่ที่เห็นสมควรเลยครับและจะปรึกษากันอีกทีผมพร้อมดูแลจูนและก็ลูกทุกอย่างครับสุดท้ายนี้ผมขอโทษจูนและก็น้องมิ้วแล้วก็ทุกๆคนทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องขอโทษแฟนเพลงมากๆนะครับที่ผมปฏิบัติตัวไม่ดีทำให้รู้สึกแย่และก็ผิดหวังในตัวผมผมรู้สึกเสียใจในสิ่งที่ผมได้กระทำลงไปและอยากขอโทษจากใจจริงๆครับ ทั้งนี้นะคะด้านจูนเพ็ญชุลีค่ะอย่างที่หลายคนก็ทราบกันดีก็ได้ให้ทนายนะคะเดินเรื่องออกหนังสือเรียกร้องค่าเสียหายบุคคลที่สามเป็นจำนวนเงินสิบล้านบาทโดยให้เวลาสามวันหากไม่จ่ายจะดำเนินการฟ้องร้องต่อไปจนกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์นะคะส่วนสาวคนสนิทของหนุ่มกะลาที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นมือที่สามก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการลุยชนข่าวทางช่องแปดว่าไม่อยากจะชี้แจงอะไรยังไม่สะดวกเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะตอนนี้เพิ่งทราบข่าวแล้วก็รอฝั่งภรรยาของหนุ่มกะลามาชี้แจงดีกว่าส่วนข้อเท็จจริงของตนเดี๋ยวค่อยชี้แจงหลังจากนี้ส่วนจะเรื่องที่จะมาฟ้องร้องค่าเสียหายสิบล้านบาทนั้นยังไม่ขอพูดยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์รอให้ทางนั้นเขาพูดเองเอาเป็นว่าไม่ขอพูดอะไรอยู่แบบนี้ดีกว่าและยังไม่มีคนติดต่อมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก่อนจะมีอีกประเด็นนะคะที่แรงไม่แพ้กันค่ะออกมาเมื่อเพจดังอีกี้ขยี้ข่าวนะคะได้ออกมาโพสต์เรื่องราวของอีกฝั่งระบุว่าเป็น เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของน้องสาวหนุ่มกะลาที่ออกมาประกาศว่ารักและก็ support จิตใจหนุ่มเหมือนเดิมมันเป็นเรื่องในครอบครัวมันละเอียดอ่อนไม่ควรออกมาป่าวประกาศเรื่องในบ้านด้วยซ้ำมันก็เจ็บปวดกันทุกฝ่ายแต่แค่เป็นคนสาธารณะไงอินได้ไม่ว่าผิดหวังได้ไม่ว่าสิทธิบุคคลแต่อย่าโหนคนในครอบครัวพวกเราแล้วกันเนาะคิดแทนครอบครัวคนอื่นไปหมดรู้ลึกรู้ดีกว่าคนในบ้านสุดไม่เคยโพสต์ให้ร้ายหรือทำร้ายใครนะแต่นี่มันพี่ผมแม่คนดีและยังมีแฮชแท็กทิ้งท้ายด้วยว่าอันนี้ทีมครอบครัวฝั่งเราญาติเราไม่ไม่มีใครทีมนู้นเลยงงป่ะเพราะทนมานานออกไปสักทีเถอะค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีโพสต์ที่เจ้าของ เฟซบุ๊ก ดังกล่าว ตอบกับคอมเมนต์หนึ่งค่ะที่บอกว่าขอบคุณครับพี่ปล่อยให้คนดีแสดงตัวไปค่ะ ครอบครัวเรารู้อยู่แก่ใจ <laughs> ซึ่งทางเพจก็บอกว่ามีการแซะฝั่งจูนเพนชุลีด้วย keyword ที่ว่าคนดี ซึ่งเป็นคำเดียวกับที่ก่อนหน้านี้ทางเพจนะคะระบุว่ามี เฟซบุ๊ก ของพี่ชายของหนุ่มกะลามาคอมเมนต์แซะในโพสต์ของจูนว่าจะคนดีนั่นเองค่ะ จากกระแสข่าวเช้าท้าโถมนะคะแน่นอนว่าหนุ่มกะลาก็ยังคงเดินสายทำงานเล่นคอนเสิร์ตต่อไปนะคะโดยที่แรกหลังมีประเด็นข่าวดราม่านั่นก็คือตะวันแดงเชียงรายที่เมื่อคืนนี้นะคะก็มีชาวเน็ตได้อัดคลิปในช่วงที่หนุ่มกะลาค่ะพูดตัดพ้อกลางเวทีจากข่าวดราม่าก็กลัวไม่มีคนดูนะคะซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่าผมจะกล้ามองคนดูไหมผมต้องทำตัวแบบไหนก่อนผมจะไปเล่นคอนเสิร์ตผมได้ยินข่าวจากผู้จัดการว่าบางร้านบางคนเนี่ย cancel โต๊ะออกไปบางร้านเนี่ยก็เริ่ม cancel งานผมไม่คิดว่าจะมีคนดูด้วยซ้ำเชื่อป่ะไม่ว่าอะไรก็ตามคุณคือรอยยิ้มแรกของช่วงนี้ของผมขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับท่ามกลางเสียงกรี๊ดลั่นคอนเสิร์ตของคนที่มาดูหนุ่มกะลานั่นเองค่ะ
ผมจะกล้ามองหน้าคนดูไหม ผมจะต้องทำตัวแบบไหน ก่อนผมจะมาเล่นคอนเสิร์ต ผมได้ยินข่าวจากผู้จัดการว่าบางร้าน บางคน cancel โต๊ะออกไป บางร้านเริ่ม cancel งาน ผมไม่คิดว่าวันนี้จะมีคนดูด้วยซ้ำเชื่อป่ะ ไม่ว่าอะไรก็ตาม คุณคือรอยยิ้มแรกของช่วงนี้ของผมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆ
นอกจากนี้นะคะชาวเน็ตยังได้อัดคลิปเพลงเปิดตัวกับเพลงเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ชาวเน็ตก็มองว่าเพลงนี้ช่างเข้ากับกระแสณขณะนี้ซะจริงๆซึ่งบรรยากาศในงานนะคะก็ดูสนุกคึกคักไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ทั้งนี้นะคะบางคนก็แยกได้ระหว่างงานกับเรื่องส่วนตัวแต่บางคนก็โบกมือ bye bye ไม่ขอเป็น เอฟ ซี อีกต่อไปแล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ยังไงเข้ามาพูดคุยใต้คลิปกันได้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ